สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชวนคุยเรื่องที่อืมเชื่อว่าหลายๆ คนอาจจะเคยเจอกันนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ที่บางทีมันก็ทำให้เราเหนื่อยใจหรือว่าการสื่อสารที่เออมันไม่ค่อยคลิกเท่าไหร่ เราก็เลยไปรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ ที่มาคุยกันค่ะ ทั้งเรื่องเอมลักษณะของคนที่อาจจะส่งผลลบต่อเรา แล้วก็มีพวกกลยุทธ์การสื่อสารดี ๆ อย่าง non-violent communication ด้วย
ครับ รวมถึงเรื่องจิตวิทยาเบื้องหลังทำไมเราถึงรู้สึกไม่ชอบใครบางคน ไปจนถึงเทคนิคการฟังการตั้งขอบเขตให้ตัวเอง เป้าหมายของการคุยเจาะลึกวันนี้ก็คือ กลั่นเอาเฉพาะแก่นสำคัญสำคัญออกมาเลยครับ เพื่อให้เราเข้าใจสถานการณ์เหล่านี้มากขึ้น แล้วก็มีแนวทางหรือเหมือนมีเครื่องมือไปใช้จัดการปฏิสัมพันธ์ต่างๆ ได้ดีขึ้น เพื่อดูแลใจเราเองนี่แหละครับสำคัญที่สุด
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า จากสัญญาณก่อนเลยนะคะ เคยเป็นไหมคะ คุยกับใครแล้วแบบ พลังงานหมด รู้สึกไม่ดีเลยหรืออึดอัดมากๆ
อืมครับ
อาจจะเจอแบบคนที่ชอบควบคุมมาก ๆ หรือโยนความผิดให้เราตลอด
ครับผม
หรือวิจารณ์คนอื่นเก่ง ๆ อันนั้นก็แบบชัดเจน แต่บางทีก็มาเนียน ๆ นะคะ
เนียนๆนี่ยังไงครับ
เช่นแบบแซะเก่ง ประชดประชัน ทำเหมือนหวังดีแต่จริง ๆ ไม่ใช่เลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ พวกนี้ก็น่าจะเป็นสัญญาณเหมือนกัน ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ย เออเบื้องหลังมันน่าสนใจนะครับ มันมักจะมีรากฐานมาจากอะไรที่ลึกกว่านั้น อาจจะเป็นความต้องการบางอย่างที่ไม่เคยได้รับการตอบสนอง อย่างที่แนวคิด เอ็น วี ซี เขาพูดถึง หรือบางทีก็มาจากประสบการณ์เก่าๆ หรืออาจจะเป็นการฉายสิ่งที่เรียกว่าเงาในใจเราออกมาก็ได้นะครับ
เงาในใจ เอออันนี้เป็นแนวคิดจิตวิทยาเหรอคะ
ใช่ครับ คล้ายๆว่าเรามักจะฉายส่วนที่เราไม่ยอมรับในตัวเองเนี่ยไปให้คนอื่น มันจะต่างจากความโกรธนะครับ ความโกรธมันจะพุ่งไปที่การกระทำแต่ความรู้สึกไม่ชอบหรือดูถูกแบบเนี้ยมันมักจะเล็งไปที่ตัวตนของอีกฝ่ายเลย
โหลึกเหมือนกันนะคะ พอเข้าใจที่มาบ้างแล้วแล้ว เออเราจะรับมือยังไงดีคะกับสถานการณ์ตรงหน้า เห็นว่ามีเครื่องมืออันหนึงน่าสนใจมาก Non-violent communication หรือ เอ็น วี ซี
ใช่เลยครับ เอ็น วี ซี นี่เป็นเหมือนเอ่อกรอบความคิดแล้วก็วิธีสื่อสารที่เน้นความเข้าใจเห็นอกเห็นใจกัน หลักๆ มี สี่ ขั้นตอนง่ายๆ ครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
หนึ่ง คือสังเกตหรือ observe ครับ คือพูดถึงพฤติกรรมที่เห็นจริง ๆ แบบไม่ตัดสิน ไม่ใส่ความคิดเห็นเราเข้าไป
เช่น
แทนที่จะบอกว่า คุณไม่เคยฟังเลย ก็อาจจะพูดว่า เมื่อกี้ตอนเราคุยกัน ฉันเห็นคุณมองโทรศัพท์อยู่ แบบนี้ครับ
อ๋อ แฟกต์ล้วนๆเลยนะคะ
ใช่ครับ สอง คือ ระบุความรู้สึกหรือ feeling บอกไปเลยว่าเรารู้สึกยังไงนะตอนนั้น ตรงๆเลย
เช่น ฉันรู้สึกน้อยใจหรือฉันรู้สึกไม่ค่อยสำคัญอะไรแบบเนี้ย
ถูกต้องครับ แล้ว สาม ก็คือ ระบุความต้องการหรือ need เชื่อมโยงความรู้สึกเมื่อกี้กับสิ่งที่จริง ๆ เราต้องการ
อ๋อ อย่างเมื่อกี้พอบอกว่าน้อยใจก็อาจจะเพราะว่า ฉันอยากให้เรามีสมาธิคุยกันมากกว่านี้
เยี่ยมเลยครับ ประมาณนั้นเลย และ สี่ สุดท้ายคือ แจ้งคำขอหรือ request บอกสิ่งที่เราอยากให้อีกฝ่ายทำชัดๆ เป็นรูปธรรมหน่อย แต่ต้องเป็นคำขอนะครับ ไม่ใช่คำสั่ง
เน้นใช้ฉัน เป็นประธานแบบ I statement ที่เคยได้ยินมา
ใช่เลยครับสำคัญมาก เช่น ครั้งหน้าตอนคุยกัน ถ้าไม่ด่วนจริง ๆ พอจะวางโทรศัพท์ก่อนได้ไหมครับ หัวใจมันคือเปลี่ยนจากคุณผิดอะไรเป็นฉันรู้สึกอะไรและต้องการอะไรมากกว่า
ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่การพูดอย่างเดียวคงไม่พอเนอะ การฟังก็สำคัญมากๆเหมือนกัน
แน่นอนครับ active listening หรือการฟังอย่างตั้งใจนี่สำคัญสุดๆ คือพยายามจับใจความสิ่งที่เขาสื่อสารจริง ๆ ไม่ใช่แค่รอจังหวะเถียงกลับ
ต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็ง่ายๆครับ วางอย่างอื่นลงก่อน สบตา แล้วลองทวนความเข้าใจเราดู เช่น ถ้าฉันเข้าใจไม่ผิด คุณกำลังบอกว่ากังวลเรื่อง ใช่ไหมครับ
เช็คความเข้าใจกันก่อน
ใช่ครับ ให้แน่ใจว่าเราเข้าใจตรงกันจริง ๆ ก่อนจะพูดส่วนของเราออกไป
ค่ะ นอกจากการสื่อสารแล้ว อีกเรื่องที่มักจะมาคู่กันเลย คือการสร้างขอบเขต setting boundaries
ใช่ครับ เชื่อมกันเลย
มันเชื่อมกับ เอ็น วี ซี ยังไงคะ
ก็คือการที่เราจะรู้ว่าเราต้องการอะไร หรือ need ใน เอ็น วี ซี เนี่ย หรือจะขออะไร หรือ request เนี่ย เราต้องรู้ขอบเขตตัวเองก่อนว่าอะไรโอเค อะไรไม่โอเค
อ๋อ ต้องรู้ตัวเราก่อน
ครับ การสร้างขอบเขตก็คือการเคารพความต้องการ limit ของตัวเอง เริ่มจากรู้ตัวเอง แล้วก็สื่อสารออกไปชัดเจน สุภาพแต่หนักแน่น
เป็นการขอความร่วมมือไม่ใช่สั่งเนอะ
ถูกต้องครับ เช่น ฉันเข้าใจว่าอยากให้ช่วย แต่ช่วงนี้งานด่วนจริง ๆ คงยังช่วยตอนนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้องยอมรับด้วยว่าไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจหรือเปลี่ยนตามที่เราขอได้
จริงค่ะ อันนี้ยากเหมือนกัน พอพูดถึงเรื่องรับมือสถานการณ์ยากๆ ก็มีเรื่องรูปแบบการจัดการความขัดแย้งด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ มีโมเดลอธิบายเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน ซึ่งมองว่าคนเรามีแนวโน้มจัดการความขัดแย้งต่างกันไป ขึ้นกับว่าเราให้ความสำคัญกับความต้องการตัวเอง assertiveness กับของคนอื่น cooperativeness แค่ไหน
อ๋อ ที่มีหลาย ๆ แบบตั้งแต่ยอมตามไปเลย สู้หรือว่าประนีประนอม
ใช่ครับ มีทั้งแข่งชนะให้ได้ ยอมตาม ประนีประนอม หลีกเลี่ยง แล้วก็มีแบบร่วมมือกันหาทางออก
แบบสุดท้ายนี่น่าจะดีสุดแต่ก็ยากสุดหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ใช้เวลาใช้พลังงานเยอะ แต่ส่วนใหญ่มักจะได้ผลดีที่สุดในระยะยาว การเข้าใจสไตล์พวกนี้ก็ช่วยให้เราเลือกวิธีรับมือที่เหมาะกับสถานการณ์ได้ดีขึ้นครับ
ฟังดูแล้วเหมือนเครื่องมือทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะไปพยายามเปลี่ยนคนอื่นเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
แต่เป็นการปรับวิธีที่เราโต้ตอบ หรือปกป้องพื้นที่ทางใจของเราเองมากกว่า
ใช่เลยครับ นั่นคือหัวใจสำคัญเลย การรู้ทันสัญญาณ เข้าใจที่มาของพฤติกรรม แม้จะนิดหน่อยก็ยังดี แล้วก็เลือกใช้เครื่องมือสื่อสารที่มันสร้างสรรค์ ทั้ง เอ็น วี ซี active listening การตั้งขอบเขตที่ชัดเจน รวมถึงการเลือกวิธีจัดการความขัดแย้งที่เหมาะสม ทั้งหมดนี้แหละครับ คือกลยุทธ์ในการประคองตัวเอง แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันท้าทาย
เป็นการสรุปที่ชัดเจนเห็นภาพเลยค่ะ
ครับ อยากจะฝากคำถามให้ลองกลับไปคิดต่อนิดนึงครับ ลองนึกถึงความสัมพันธ์อันไหนก็ได้ที่รู้สึกว่าการสื่อสารมันอาจจะยังติดติดขัดขัดๆอยู่ แล้วลองเลือกแค่แนวทางเดียวจากที่เราคุยกันวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการลองสังเกตพฤติกรรม โดยไม่ตัดสินดูสักครั้ง หรือลองระบุแล้วก็สื่อสารขอบเขตเล็ก ๆ ของตัวเองดูสักอย่าง ไม่ต้องคาดหวังผลทันที
ใช่ค่ะ ไม่ต้องคาดหวังว่าอีกฝ่ายต้องเปลี่ยนปุ๊บปั๊บ แค่ลองเอาไปปรับใช้ดูเพื่อสำรวจเพื่อทำความเข้าใจเอ่อ dynamic ที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นั้นให้มากขึ้นอีกนิดนึง บางทีอาจจะเห็นอะไรใหม่ ๆ ก็ได้นะคะ
ค่ะสำหรับการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ